สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่มีหัวใจรักอาชีพอิสระทุกท่านนะครับ ผมช่างใหญ่กำเนิดนะ วันนี้ จะมา แนะนำนะครับ วิธีการเรียนตัดผมชายผมหญิงนะ เนื่องจาก ช่างใหญ่และก็ทีมงานนะได้รับ โทรศัพท์ ทั้งวันเลย ครับทั้ง ท่านที่มีความสนใจนะในอาชีพตัดผมชายผมหญิงนะครับ แม้กระทั่งนะครับ เปิดร้านแล้ว อยากจะหานะครับ ครูบาอาจารย์อยากจะหา สถานที่เรียนนะครับ ตัวต่อตัวนะ แบบ หลักสูตรเร่งด่วนนะเอาแบบเร็วๆเลย ผมก็จะมานะครับอธิบายนะครับ วิธีการนะครับเรียน ตัดผมชายผมหญิงนะว่ามันต้องใช้เวลา กี่วันกี่เดือน ใช้เงินงบประมาณในการเรียนนะ เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ บางท่านนะครับก็ ไม่เข้าใจนะว่าการเรียนตัดผมเนี่ย ดูแล้วเหมือนง่าย
ไปไกล
ดูแล้วเหมือนไปยืนดูก็ได้ มันไม่ใช่นะ สำหรับนะครับท่านที่ไม่มีพื้นฐานมาเลยนะครับ พูดถึงเริ่มแบบเริ่มจากศูนย์นะครับ ช่างใหญ่แนะนำให้เรียนนะครับ สามสิบวันนะเป็นอย่างต่ำนะสำหรับผมผู้ชายนะครับ สามสิบวันนะเรียนอะไรบ้างนะครับก็จะเรียนทรงมาตรฐานนะครับรองทรงต่ำกลางสูงทรงเรียนอเมริกันรันบินทรงเสย เป็นต้นนะการเรียนอะไรโกนหนวดโกนเครา การเรียนไดเรียนศาสตร์ เยอะแยะเลยนะครับ ถามว่าเพียงพอไหมเรียนจบแล้วเก่งไหม ในระยะเวลาอันสั้นนะสามสิบวัน มันยังไม่เก่งนะครับ ทำงานได้ไหมทำงานได้นะครับ ก็ให้เวลาตัวเองนะครับเรียนสามสิบวันเนี่ย คุณต้องนะครับ มีนะครับ เวลาในการหาประสบการณ์ ในการอะไร ในการทำงานนะเพื่อ สะสมชั่วโมงสะสมประสบการณ์ ที่ตัวเองยังไม่เจอยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรียนตัดผมชายสามสิบวันเนี่ย การตัดหัวหุ่นคนจริงสำคัญมากนะครับ สำคัญยังไง เราเรียนหัวเราเรียนผ่านหัวตุ๊กตายางเสร็จแล้วนะครับเราต้องเรียนตัดหัวหุ่นคนจริง หัวหุ่นจริงเนี่ยมันจะมีจิตใจมีความยืดหยุ่น ผิวหนังมันจะมีความยืดหยุ่น ส่วนเรียนผ่านหัวตุ๊กตายางมันจะแข็งนะ มันจะตัดตามแพทเทิร์นตามทรงตามแบบ ตามลาย ที่ ครูบาอาจารย์สอนนะ นะครับ การวางปัตเตอร์เลียนนะครับ วางยังไง ฟันชิดวางยังไงนะครับ ลองฟันใส่บล็อกไถยังไงนะครับ เดินหวียังไง สไลด์หวียังไง อะไรประมาณนั้นนะครับ step หนึ่ง สอง สาม สี่ มันมีของมันอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับ ให้เวลาตัวเองหน่อย เรียนกี่วันอ่ะสามสิบวันเพียงพอไหม ก็เพียงพอนะครับ ที่เหลือก็ไปหาประสบการณ์เอาเองนะครับ ของสถาบันของสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ มีการเรียนนะครับเบสิกพื้นฐานนะครับสามสิบวันก็เพียงพอแล้ว ที่เหลือนะครับ ช่างใหญ่ให้มาออกหน่วยนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับในการเรียนตัดผมชายเนี่ยเยอะไหมนะครับ สำหรับช่างใหญ่สอนอยู่ที่สามสิบวัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะ อุปกรณ์นะครับซื้อเองนะครับเรทอุปกรณ์ตั้งแต่ราคาไม่เกินหมื่นก็มีหมื่นต้นๆก็มีไม่เกินสองหมื่นก็ ค่อนข้างจะดีและครบนะ นะครับของดีๆก็ ปัตเตอร์เลียนสองตัวนะครับ สองสามตัวก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ แต่เรื่องมอเตอร์อะไรพวกนี้มันจะ แรงเร็วคมนะแล้วก็ เพียงพอนะครับกับการ ตัดผมหนานะครับ สำหรับนะครับ หัวหุ่นในแบบคนจริงนะครับ ที่สถาบันก็ให้นักเรียนช่างเตรียมจ่ายไว้ หกพัน บาทนะก็คือเตรียมจ่ายวันละสองร้อย อยากจะตัดมากกว่าสองหัวสามหัวห้าหัวหกหัวก็ คูณไปแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่ มองหาที่เรียนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ศูนย์ฝึกวิชาชีพสารพัดช่างโรงเรียนเสริมสวย สถาบันต่างๆนะครับ ก็ โดนโควิดระลอกสามถล่มอยู่นะครับ ยังเปิดไปได้นะครับ ส่วนช่างใหญ่นี่ก็รับสอนตัวต่อตัวนะ ก็มีการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ก็จะรับการยกเว้น นะครับ ก็ยังรับสอนได้อยู่แต่ว่าต้องมีการ์ดสูงนะ ก็มีอะไรมาตรการนะครับ เข้มข้นตามที่ รัฐบาลเขา ขอความร่วมมือแล้วกำหนดมานะ เขา ไม่ได้บังคับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ แต่ว่าให้เรานะครับป้องกัน save ตัวเอง save ลูกค้านะครับ นะครับ save อะไร ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็มีการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ แล้วก็มีอะไร มีการพ่นแอลกอฮอล์นะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ที่เรา เรียนที่เราทำงานนะ เจ้าของร้านโทรมาหาช่างใหญ่เยอะนะครับ บอกว่าหาช่างตัดผมนะครับ บางท่านก็ ยังตัดผมไม่เป็นเลย เปิดร้านครับ เอาบ้านตัวเองเปิดนะครับ เปิดอุปกรณ์ทุกอย่างเลยมีครบ แต่ไม่มีช่างตัดผมนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ที่ผิดนะ ที่ หมายความว่าถ้าคุณจะเปิดร้านตัดผมคุณต้องตัดผมเป็นนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่ามีตังค์มีบ้าน คุณเปิดแล้วคุณรอจ้างเขาไม่ได้นะ คุณต้องสร้างชื่อนะครับ สร้าง ฐานลูกค้าด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้ามีเงินเยอะนะครับ จะจ้างก็จ้างไปนะครับ แต่วันใดที่ช่างเขาออก ช่างเขาไปเปิดร้านประกอบอาชีพ ด้วยตัวเองนะครับ คุณก็ต้องหาช่างใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้มาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ อายุยังน้อยนะครับ ให้รีบมาเรียนนะ ถ้าอายุเยอะเนี่ยมันจะจำไม่ไหวนะครับ สมองช้า ปัญหานะครับเยอะนะครับ บ้านไกลนู่นนี่นั่นนะครับ ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ โดยเฉพาะฝากถึงคนที่ทำงานประจำนะ ยังพอมีเวลาให้รีบเรียนนะครับ มาเรียนเอาตอนแก่ตอนบั้นปลายชีวิตเนี่ยมัน มันสมองมันจำไม่ไหวนะ เนื่องจากรายละเอียดมันเยอะนะครับ ถ้าเรียนต้องเรียนอายุยังน้อยนะครับ เริ่มเรียนตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ จนไม่เกิน สามสิบ สี่สิบ นี่ก็กำลังสวยนะ แต่ถ้า ห้าสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบ นี่ก็แนะนำให้เลี้ยงหลานอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ อยู่กับหมากับแมวไป ไปทำอย่างอื่น กิจกรรมอย่างอื่นนะครับ จะได้ไม่สมองเสื่อมนะ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ ว่า เรียนตัดผมชายผมหญิงเนี่ย โดยเฉพาะผมหญิงมันใช้ ระยะเวลาการเรียนมากกว่าผมผู้ชาย เนื่องจากรายละเอียดมันเยอะ ไม่เป็นไรต้องเรียนหก หกเดือนนะอย่างต่ำนะ แต่ช่างใหญ่นะครับ มีการย่อหลักสูตร ให้เร็วขึ้นอยู่แล้วนะครับ อย่างต่ำก็ต้องมีอะไร สองสาม เดือนนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ ส่วนผมชายเนี่ย สามสิบ วันก็เพียงพอแล้ว แต่ข้อดีของช่างใหญ่นะครับ ก็คืออะไร ให้นักเรียนช่างทุกคนหลังจากจบจากสถาบันของอาจารย์ใหญ่เนี่ย มาร่วมออกหน่วยได้ตลอดชีพนะ มีหุ่นไม่เยอะหรอก แสนกว่าหัว นะครับ ทั้ง ลงตัดผมตามหน่วยชุมชน หมู่บ้าน อู่รถเมล์ขสมก นะครับ วัดหนองใหญ่ทุกวันเสาร์ วัดหนองบัวชีทุกวันพระนะครับ ก็ ชาวบ้าน หรือว่าผู้ที่มีรายได้น้อย นะครับ ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่เขตสายไหม บางเขน หลักสี่ ดอนเมือง มีนบุรีนะครับ ก็ประสานขอทีมจิตอาสา ลูกศิษย์ช่างใหญ่ให้ไปตัดผม ช่างใหญ่ก็ ยินดีนะครับ ไปตัดเฉพาะตอนออกหน่วยนะ นะครับ แต่ว่าถ้าจะไปตัดตามบ้านนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใกล้ไกลนะ ถ้าใกล้ไกลก็นะครับ หัวละห้าร้อยหัวละพันนะ มากคนก็ถูกหน่อยนะครับ ถ้าคนเดียวก็ แพงหน่อยนะครับ แต่ถ้าถ้าจะตัดกับอาจารย์ออสนะแชมป์โลกริมถนนนะครับ ซึ่งเป็น ทีมงานช่างใหญ่ก็ครับหัวละ สามพัน หกพัน บาทนะ ให้โทรศัพท์มาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะมา อธิบายให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะ นะครับ ใกล้ที่ไหนก็เรียนที่นั่น มันไม่จำเป็นต้องเรียนกับช่างใหญ่นะครับ ช่างใหญ่ก็บอกเสมอนะ อยู่ใกล้บ้านเรียนเลยนะครับ หาสถาบันที่ใช่ หาอาจารย์ที่ชอบนะครับ ส่วน YouTube เน่ะเราดูได้นะครับ ดูเป็นอะไร ดูเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับ ว่าเขาตัดยังไง ทรงมันชื่อทรงอะไร วิธีตัดยังไง ตัดจากจุดไหนไปจุดไหนนะครับ มีจุดทุยอยู่ไหน จุดขมับอยู่ไหน ตัดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไปทำมาหากินนะครับ จะเอาไปประกอบอาชีพนะครับ ก็ให้เรียนเป็นจริงเป็นจังนะ นะครับ ดิ้นรนหาเรียนเอานะครับ เพราะว่าช่างใหญ่ก็ สอนตัดผมชายผมหญิงทุกวัน ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะ นะครับ ช่างใหญ่สอนออนไลน์มาก็จะสามปีแล้วนะครับ ก็ผู้ติดตาม subscribe ผ่านช่องทาง YouTube ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่า subscribe แล้วนะ นะครับ โดยเฉพาะทรงนักเรียนเนี่ยคลิป สอนตัดผมทรงเรียนง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก คลิปนี้มี ยอดวิว แปดแสนสี่หมื่น กว่าวิวนะ คนดูจะเป็นล้านวิวแล้วนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ สอนนะครับ ตัดผมนะครับ แต่ละทรงอย่างละเอียดนะ แต่ว่าก็ต้องเกรงใจลูกค้านะ เนื่องจากบางท่าน ก็ไม่อนุญาตให้ถ่าย YouTube นะครับ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ บางท่านอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอก็นะครับ เป็นประโยชน์ เป็น สิ่งที่ดีนะครับ ให้กับ พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้กันนะ ช่างใหญ่ก็ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ช่วงนี้โดนกระทบกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ร้านเสริมสวย ร้านบาร์เบอร์ ร้านอาหาร ผับบาร์ คาราโอเกะ ร้านนวด ฟิตเนส อื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดที่ไม่ได้กล่าวถึงนี่ได้รับผลกระทบหมด นะครับ แต่ช่างใหญ่ก็จะให้กำลังใจนะครับ ทุกท่านทุกอาชีพ นะครับ โดยเฉพาะช่างตัดผมนะครับ เป็นอาชีพเดียวกันนะครับ ก็จะพูดแต่เรื่องตัดผม จะพูดแต่เรื่องการเรียน การสอน การทำมาหากินนะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ วันพรุ่งนี้ ทีมงานช่างใหญ่และจิตอาสาจะไปตัดผมฟรีให้กับ พี่น้องประชาชนที่ วัดราชนิยมธรรมนะครับ หรือว่าวัดหนองผักชีนะ อยู่ ท้ายซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง หรือว่าซอยทหารอากาศนั่นเอง นะครับ แขวงของถนนเขตสายไหมกทมนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะ โดยประมาณนะครับ ส่วนวัน เสาร์นะครับ จะไปตัดที่วัดหนองใหญ่นะครับ ตรงข้ามตลาดพงศกร เขตสายไหมกทมเช่นกันนะครับ ส่วนชุมชนนะครับ ก็ที่ที่จองคิวเข้ามาก็จะเป็นชุมชน หมู่บ้านแสนห้า เก้าแสนห้านะ อยู่ซอยสายไหม ยี่สิบสาม นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นะครับ ถึงเที่ยงนะ ก็รายละเอียดถึงบ่ายโมงนะครับ ก็ช่วงเช้าก็จะมี การตักบาตรทำบุญอาหารแห้ง นะครับ แล้วก็ช่วง สิบเอ็ดโมงก็จะมีการถวายเพลพระ ช่วงเที่ยงก็จะมีการตัดผม เดี๋ยวช่างใหญ่จะพาลูกศิษย์ตัดผมลุยตัดผมให้ ชาวบ้านตั้งแต่เช้าเลย เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ ซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ จะเป็นวันเกิดของ ในหลวงรอสิบพวกเรานะ นะครับ ก็จะเป็นวันทำบุญให้กับถวายองค์องค์ท่านด้วยนะครับ แล้วก็นะครับยังมีวันที่ สิบสาม วันพุธที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ หกสี่ นะ จะเป็นวันนะครับ คล้ายวันสวรรคตของรเก้านะ ทางหมู่บ้านนะครับ เก้าแสนห้า ก็ประสานขอให้ทีมงานช่างใหญ่ไป ตัดผมให้ที่หมู่บ้านนะครับ ก็กิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ช่วงเช้า แปดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงถวายเพลพระ สิบ เที่ยง สิบสองนาฬิกาแล้วก็มีการตัดผม ก็เช่นเคยนะครับ ช่างใหญ่ก็จะให้ลูกศิษย์ตัดผม ตั้งแต่ช่วงเช้านะจะได้ไม่ร้อนนะครับ จิตอาสาท่านไหนนะครับ ช่างตัดผมนะครับ ที่อยากจะมาร่วมงานนะครับ มาร่วมทีมงานช่างใหญ่นะตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะครับ ก็คุณต้อง มีพื้นฐานการเรียนมาก่อนนะ แล้วก็ต้องตัดผมนะครับ ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ช่างใหญ่ถึงจะรับพิจารณาเข้ากลุ่มนะ แล้วก็ช่างใหญ่ก็จะมีการนำนะครับ อุปกรณ์ตัดผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นได้รับการสนับสนุนจากบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัด ซึ่งสนับสนุนกิจกรรมทีมงานช่างใหญ่ นะครับ ด้วยดีเสมอมา สองปีแล้วนะ นะครับ ก็จะเราก็จะขอประสาน ขอความอนุเคราะห์นะครับ สนับสนุนนะครับผ้าคลุมซอยนะครับใบมีดโกนนะครับดอโคนะครับ จากบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้บริหารสถาบัน ผู้บริหารบริษัท ทวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะ ก็ให้ จิตอาสาให้ลูกศิษย์ช่างใหญ่นะครับ เอาผ้าคลุมซอยไป ทำกิจกรรมนะครับทำความดีเพื่อประชาชนนะ ก็เพื่อให้ ประชาชนทุกคนนะครับ มีโอกาสนะครับ ได้สร้างงานสร้างอาชีพ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ มุ่งมั่นนะครับ ขยันอดทนหมั่นเพียรนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจช่างใหญ่ด้วยนะ วันนี้ช่างใหญ่ก็ ออกมาสอนนะครับ ก็ไม่ได้เก็บตังค์นะครับ ก็สอนฟรีๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ ขอความกรุณานะครับ คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพหอมหวานนะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ คนไหนที่ไม่ชอบนะครับ หรือว่าเก่งแล้วนะ เขาก็จะไล่ เขาก็ เขาก็จะเฉยๆนะ ส่วนคนที่ ยังเข้ามาอยู่ในวงการนะครับ หรือว่าเพิ่งจะเรียนรู้นะครับ ก็ให้สัมมาคารวะเคารพครูบาอาจารย์นะ ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นอาจารย์นะครับ ไม่ได้สอนกันมานะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์นะครับ แต่ว่าในเมื่อนะครับ เราได้วิชาจากเขาไปแล้วนะครับ ก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีนะ เคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์นะครับ ยังมีอาจารย์นะครับ อีกหลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ในช่องของช่างใหญ่นะ นะครับ ก็จะเป็นการรวมนะครับ ดาวดังจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ โดยเฉพาะนะครับ อาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เก่งนะครับ เป็นทั้งแชมป์ผมโลกนะครับ เป็นทั้งแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับ เป็นทั้งอะไรนะครับ ทั้งกูรูนะครับ เป็นทั้ง hair stylist เป็นทั้ง professor นะครับ ที่อยู่ในช่องช่างใหญ่เยอะแยะหมดนะ เพราะอะไร เพราะว่าช่างใหญ่นะครับ ต้องไปขอร้องขออนุญาตท่านนะครับ เพื่อจะอะไรให้ทีมงานนะครับนำคลิปวิดีโอที่ท่านสอนผ่านช่องทาง Facebook ผ่าน YouTube นะครับ หรือว่าทุกช่องทางนะครับ ขออนุญาตนำมาเผยแพร่นะครับ ส่งเสริมประชาชนนะครับ ได้เรียนรู้และดูกันฟรีๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ ระลึกนึกถึงความดีของครูบาอาจารย์ด้วยนะนะครับ ถ้าครับอยากจะตัดผมกับครูบาอาจารย์ท่านไหน นะครับ ติดต่อท่านไม่ได้นะครับ ก็โทรศัพท์มาขอเบอร์กับทีมงานช่างใหญ่ได้นะครับ ทีมงานช่างใหญ่ พร้อมนะครับที่จะให้ข้อมูลสนับสนุน ทุกท่านให้เข้าถึง hair stylist นะครับ ช่างเก่งๆนะ อยากจะเรียนก็โทรศัพท์เข้ามานะครับ ช่างใหญ่จะถือฤกษ์เรียนวันพฤหัสนะครับ โทรมานะครับ โทรมาปรึกษาหารือกันก่อนก็ได้นะ วันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ